เตรียมปิดกลุ่มไลน์ I Love กุดจิก กลุ่มเดิมวันที่ 30 กันยายน 2567 นี้ โดยวันที่ 23 กันยายน 2567 จะทำการเปลี่ยนรูปโลโก้เพื่อเตือนให้ทราบว่าอีก 7 วัน กลุ่มนี้เราจะเลิกใช้งานแล้ว และเมื่อถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จะใช้งานกลุ่ม I Love กุดจิก กลุ่มใหม่ที่เป็นแบบ Open Chat หลายท่านคงสงสัยว่าทำไมต้องปิดกลุ่มเดิมไปใช้กลุ่มใหม่ด้วย ขอเรียนให้ทราบว่ากลุ่มเดิมของเรารับสมาชิกได้เพียง 500 คน ซึ่งไม่เพียงพอในปัจจุบัน จึงต้องอัปเกรดกลุ่มใหม่ให้เป็นแบบ Open Chat ที่รองรับสมาชิกได้สูงถึง 5,000 คน และการเปลี่ยนโลโก้ใหม่เพื่อป้องกันการส่งผิด ลองนึกตาม สมมุติว่าหากเราต้องการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ประปา เข้ามาตรวจสอบน้ำประปารั่วที่บ้าน แต่ส่งเข้าไปที่ไลน์กลุ่ม หรือไลน์ Open Chat ซึ่งมีคนจำนวนมากอยู่ในนั้น โดยที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า มีมิจฉาชีพ หรือผู้ไม่ประสงค์ดีอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่า และคนเหล่านั้นฉาบฉวยโอกาส แอบอ้างเข้ามาเป็นช่างประปาจะเป็นอย่างไร ขอแนะนำการใช้งานที่ปลอดภัยดังนี้ หากต้องการติดต่อเทศบาล ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัว มีข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลที่ไม่ควรให้ใครรู้ แนะนำให้ติดต่อผ่านบัญชีไลน์ทางการของเทศบาลตำบลกุดจิก เช่น สอบถามค่าน้ำ ส่งสลิปโอนค่าน้ำ ส่วนการส่งข้อมูลข่าวสาร แบ่งปันเรื่องราวดีๆ สามารถส่งในกลุ่ม Open Chat ใหม่ได้ โดยไม่ต้องกังวลใดๆ สังเกตและจดจำง่ายๆ เรื่องส่วนตัวส่งไลน์โลโก้เทศบาลตำบลกุดจิก แบ่งปันข่าวสาร ส่งไลน์รูปหัวใจ I love กุดจิกสีชมพู ด้วยความห่วงใยใส่ใจจากเทศบาลตำบลกุดจิก